สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำเมนูพล่ากุ้งกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันได้เลยนะคะ เริ่มจากนำตะไคร้มาหั่นค่ะ ต่อด้วยหอมแขกค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราใช้หอมแขกหนึ่งลูกนะคะ นำมาหั่นบางๆให้เท่ากันค่ะ ค่ะ เรานำต้นหอมไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วมาหั่นทิ้งไว้ค่ะ ต่อด้วยผักชีฝรั่งค่ะ นำไปล้างน้ำให้สะอาดเหมือนกันค่ะ ตัดรากแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆไว้ค่ะ หลังจากนั้นเรานำพริกสดมาหั่นไว้นะคะ วันนี้เราใช้ทั้งพริกเขียวแล้วก็พริกแดงเลยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับพล่ากุ้งค่ะ หั่นมะนาวทิ้งไว้ได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้มะนาวแป้นนะคะ น้ำเขาจะเยอะแล้วก็รสชาติค่อนข้างจะเปรี้ยวค่ะ แล้วก็เด็ดใบสะระแหน่ไว้ตกแต่งจานค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะเพื่อนๆ เริ่มจากใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ต่อด้วยผงนัว แล้วก็น้ำพริกเผาค่ะ หลังจากนั้นบีบน้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็นำพริกที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาคนน้ำตาลให้ละลายกันก่อนนะคะเพื่อนๆ พอน้ำตาลเริ่มละลายแล้ว เราบีบมะนาวที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ บีบไปให้หมดลูกเลยนะคะ ค่ะ เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบนะคะ หลังจากนั้นเรานำกุ้งที่ลวกไว้เอามาใส่ได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้กุ้งประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวต่อหนึ่งจานนะคะ ต่อด้วยหอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็ต้นหอมที่เราซอยไว้ค่ะ ใบสะระแหน่ ใส่ทั้งหมดลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ค่ะเพื่อนๆ หลังจากเราปรุงรสพล่ากุ้งเราเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆลองชิมดูนะคะ พล่ากุ้งของเราเนี่ยจะต้องเน้นเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามค่ะ หลังจากได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะคะ เราก็มาจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานไหม อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ ปิดท้ายด้วยการแต่งจานด้วยใบสะระแหน่ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ